เอาละครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม อืม วันนี้รีวิวเรืออะไรดีครับเนี่ย รีวิวไม่ถูก ถ้างั้นผมจะเล่นเวสต์เวอร์จิเนียให้ดูนะคะ เป็นเรือประจันบานลำเดียวที่ผมมี แต่ผมไม่ได้เติมเพื่อเอามันนะครับ อยู่ดีๆมันก็แจกให้ผมฟรีเลย เราเล่นเวสต์เวอร์จิเนีย เพื่อนผมบอกมาว่า ปืนต่อต้านอากาศยานของมันดีที่สุด แต่ ผมโดนทิ้งระเบิดทุกรอบเลย เกมนี้มีบอทด้วยครับ บอทสองลำ ไอแรงหนึ่ง ไอแรงศูนย์ เป็นบอท โอ้ย อยากสลับ อยากสลับเรือกับบอทของเราจังเลยครับ บอทเล่นเป็นนอร์ทแคโรไลนา ที่สามารถยิงเวสต์เวอร์จิเนียกระจกแตกได้เลย ประจันบานแค่สองลำ ที่บินผมจากนอ ร์ทแคโรไลนาที่เรือแรกเลย
We hit the enemy!
ผมจะไม่ไปกับนอร์ทแคโรไลนา
Enemy target spotted!
ถ้าดูยังไงก็พอนะ ยังจะไม่ค่อยถูก
Enemy team captured the area.
มันคือก็ คือ
Our team captured the area.
ถ้าผมจะไม่ถูกอะไรไม่ใช่คือ
Our team captured the area.
ผมก็เลย ผมไม่เข้าใจเลยจริงๆ ตัวมันนั้น ถ้าจะโผล่ก็โผล่ไม่โผล่ก็ไม่โผล่นะผมไม่รู้ผมงง นะ ตัวมีนอร์ทแคโรไลนา มีลายแล้วน่าจะเป็นคนด้วยอ๋อ ต้องลั่นแหละครับทั้งๆที่รู้ว่า มันจะไม่ค่อยโดน โอ้ยลำใกล้ก็มีอีก เราต้องกำจัดลำใกล้ก่อนนะ ลำใกล้ไม่รู้ว่าเป็นบอทหรือเปล่า รู้แต่ว่ากำลังโดนลุม <laughs> ยิงไม่ได้เลยเด็ดขาดเลย ตอนนั้นแบบซ่อนอยู่หลังหินอีก
Enemy team captured the area.
เอ้า แล้วผมจะเข้า เอทำไมเนี่ย
Torpedoes!
What? เฮ้ยเพื่อนรอกันด้วยแน่
Our team captured the area.
อย่าไปคนเดียว เราเหงา ทำไมช่วงนี้ยิงไม่ค่อยโดนเลยเนี่ย ไม่เข้าใจ ผมว่าบอทของทั้งสองฝ่ายถูกกำจัดแล้วครับ
Enemy torpedoes spotted.
ผมไม่ชอบตรง
Our team captured the area.
ไอ้ลำใกล้ กำจัดได้ก็กำจัดแซ่ไม่ใช่ให้มายิงเราก่อน ซีเราต้านไม่ไหว ถ้าจะปล่อยให้ซียึดได้เราต้องยึดบีขึ้นมา แต่การจะยึดบีก็ไม่ง่ายเลย มี Battleship North Carolina ที่สามารถยิงผมกระจกแตกได้เลย
Enemy team captured the area.
โดนหน่อยเถอะ ให้ระวังเราอะไร เพื่อน เราเป็นเพื่อนนะ ไม่ใช่เป็นศัตรู นี่ออกออกมาจากเขาแซ่ ใจยิง
Enemy torpedo spotted.
อะไรกันนะ ผมไม่เข้าใจเลยว่ามันมาด้วย ผมไม่เข้าใจ ว่ามันเป็นไปได้ รู้แต่ว่าเรากำลังจะแพ้เพราะทีมพวกนี้ แล้วก็จบกันอยู่ตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวนะ ตูมีนอตเทเลน่าสองลำ ถ้างั้นเราก็แพ้ดิ ศัตรูมีนอตเทเลน่าสองลำอะครับ งั้นเราแพ้แน่นอน ไม่กระสุนที่เล็งนี่มันยิงไม่โดนเลย ไม่เข้าใจ
Nice shot!
โดนแค่นี้อีกแล้ว พุ่งแบบนี้ไปเรื่อยๆนะเด็กดี ขอพี่ยิงสักชุด
Target hit.
ทอล์กไม่ได้ดอก เพราะว่าเราจะแพ้แล้ว ผมต้องยิงน้องชุดใหม่ด้วย กระสุนเวสต์เวอร์จิเนียพอยิงไปแล้วมันจะสลับ
Team captured the area.
กัน นั่นเหรอครับผมยิงเดินห้างเกลือ damage รุนแรงถึงสามพัน คราวนี้ลิงเร็วไปหน่อยงอ
Enemy team is about to win.
รู้อยู่แล้วไม่ต้องพูดหรอก เออแต่ว่ากำลังจะตายแล้วอ่ะ ทำไมเขา reload เร็วจัง
Good job. The situation is under control. We're under attack. We're hit.
ก็ผมก็แพ้อีกแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าทำไมช่วงนี้แพ้บ่อย ผมว่าผมขึ้นแรงแปดไม่ได้แล้วล่ะ อืม ถ้างั้นผมจะมาเล่นเนินแบ่งให้ดูอีกตาหนึ่งนะครับ จบเกมนี้ก็สิบโมงพอดีครับ ขอโทษครับ ไม่ค่อยได้กินน้ำครับ เกมนี้มีแอร์หลายตัวหรือ ผมไม่ค่อยชอบแอร์เท่าไหร่เพราะว่ามันชอบมาทิ้งใส่ผมหมดเลย อุ้ยเลน เปลี่ยน
Capture Area C. Capture Area B.
Capture capture อยู่แล้วเพื่อขอคนสนับสนุนด้วย ส่วนใหญ่ผมชอบไปกับ ถ้าเรือพิฆาตแล้วพอเจอศัตรูสามลำปุ๊บมัน ผมหันไปอีกทีปุ๊บมันหายไปเลยแล้วผมโดน ลุมเละเลย
Enemy aircraft incoming!
น่าจะมาลง aircraft หมดเลย
Enemy aircraft incoming!
Capture Area A.
Enemy target spotted! Enemy team captured the area.
ทำไมยิงเลย
Enemy aircraft incoming! Situation is under control.
ทำไมที่ผม
Enemy aircraft incoming!
มา
Enemy aircraft incoming!
มันเจอแต่ศัตรูโหดๆเยอะๆทุกทีเลยผมไม่เข้าใจ
Good job! Our team captured the area.
แล้วศัตรู ทุกลำมันก็จะมาเล็งผมด้วย
Enemy aircraft incoming!
ไม่เข้าใจ ไอ enemy aircraft is coming อ่ะหยุดพูดได้แล้ว
Target hit!
ก็ตายเลย ที่ฮิวเลือดก็คือดาวอยู่ด้วย ใคร อ๋อเพื่อนมีเลือดผมก่อน ตานี้ยังยิงผมอีก
Ship is on fire!
ถามจริงมันเรืออะไร มันก็ลาดตระเวนไม่ใช่ ผมโดนจากไหนเยอะแยะ ผมไม่เข้าใจ ผมเป็นอะไรกับพวกนั้นเนี่ย มายิงผมตลอดเลยเนี่ยไม่เข้าใจ แต่ว่าผมแตกแล้วครับ นี่ไง ไม่แตกโอ้ my god แบบนี้ให้แตกไปเลยดีไหม เพื่อนยิงตาไปดอกที่สองแตกเลยนะ
Defend Area B.
ดีเฟนส์ ดีเฟนส์เราหนีเพื่อน เลือดเราเก่าหลังจากไป capture มา อือหือ จะตายแล้ว โดนเพียงที่คาดยิงนัดเดียวก็แตกแล้ว โอ้ พูดปุ๊บพิฆาตก็มานะ ว้ายตอร์ปิโด
Torpedoes!
ชอบ
Enemy torpedoes spotted!
Enemy torpedo spot โอ้กลัว โอ้ ทำไมไปทางไหนก็เจอแต่ศัตรูที่จะมายิงผมนะ นั่นไง
Area B.
ว่า ไอคนที่พูด Defense Area B อะลอง Capture เองดูเซ่ ไม่มีเหลือเล่น งั้นผมจะเล่น West Virginia ให้ดูอีกสักตานะครับคุณผู้ชม เดี๋ยว เล่นจบแล้วก็ ผมก็ไปแล้ว ก็ไปลงคลิป ถ้าใครอยากเห็นผมเล่น พับ จี Mobile ก็รออาทิตย์หน้านะครับ เดี๋ยวผมอัดให้ อัดให้ครับ ทำไม ดูแรง aircraft เราสิครับ มันเอามาทำอะไรนี่ การสู้ของคน rank สูง rank หนึ่ง เอามาสู้ พวก rank สิบ กับ rank เจ็ด rank แปดอะไรพวกนี้เนี่ย คิดได้ ผมว่า World Warship มันน่าจะต้องมีปรับ ระดับของ rank ด้วยในการต่อสู้ นั่นครับ fighter ถูกปล่อยออกมา
Cannot be done.
กับตามฟูโซ่ไปนะครับ และที่ผมดึงไปทางขวาเนี่ยเพื่อให้ป้อมปืนมันแข็ง พร้อมสำหรับยิงศัตรูทางขวาได้เลยนะ เดี๋ยวนะเพื่อนปล่อยตอร์ปิโดแล้วเหรอ ปล่อยเร็วจัง
Target spotted.
แถมปล่อยไม่ได้เรื่องเลย ชนอย่างเดียว ปล่อยอะไรของเพื่อน เพื่อนเป็นอะไรเนี่ย ลาดตระเวน โอ้นิวออร์ลีน ป้อมปืนผมยังหักไม่หมดนะ แต่ผมว่าเราชนะ แต่ฝ่ายเขามีเรือมาเสริมด้วย เรือใกล้กว่านี้ ทำไมเรือทุกลำมันชอบหันหลบกระสุนผมเนี่ยไม่เข้าใจ เอิ่มทำไม
Torpedoes!
ฟูโซ่เราก็เจ็บอยู่นะ ลำพวกนี้ เอ้ยจะยิงยังไง ผมเลือกไม่ยิงดีกว่า นี่เจอเพื่อน
Nice shot!
มันบอกไนท์ช็อตตอนยิงเพื่อน เดี๋ยวนะ ลำประชิดครับ
Locked on. Enemy ship locked.
ยิงเข้าสมองเลย <laughs> ยิงเข้าสมองแล้วโดนรถติดไฟด้วย เดี๋ยวนะเพื่อนหาย คูโซ่แตกแล้ว ที่อยู่กันเมื่อกี้ คูโซ่แตกไปแล้ว โอ้ ที่คาดลำใหม่มา มันจะลำเดิมเลย นิวออร์ลีนยังไม่เข็ดอีก โดนยิงไปครั้งที่แล้วอ่ะ ฉันยังจำได้อยู่เลยนะฉันไม่ได้ยิงนายนะ แต่นายเปิดมายิงพวกเรานะนายต้องเอากระสุนเราไปกินนะ โอ้ยพวกนี้ ควัน
Enemy torpedo spotted.
โอ้ย damage ก็สร้างแค่นี้อ่ะ ขาดทุนย่อยยับ
The situation is under control.
ไอ้ลำนั้นทำไมมันหยุดเรือได้เร็วจัง พิฆาตก็น่ารำคาญเจ๊ง น่าจับมาต่อย นี่ ไอ้ปืนสำรอง ปืนสำรองเอ๋ย ทำไมหันช้าจัง แล้วนี่ทำไมทีมเราอ่อนกันจังเลย ทำไมศัตรูมัน ฆ่าได้สามลำแล้วเอ๋ย อ่อนจังเลยเอ๋ย อะไรนะ
Torpedoes!
ว่าละ
We're under attack! We're hit!
ผมไม่รู้ว่าลำนี้มันไปเรียนอะไรมา แต่ทำไมกระสุนปืนหลักนี่
Good job! Enemy team is about to win. We're under attack! The situation is under control. Target hit!
ผมไม่เข้าใจเลยว่าทำไมพอเล่นแล้วมันต้องเจอพวกนี้ มันเป็นอะไรเนี่ยพี่ชอบ มันคืออะไร เดี๋ยวพี่ชอบแต่ไม่เจอ มันคืออะไร ลำนี้ไม่ใช่ลำนั้น ลำนั้นก็ไม่ใช่ นิวเม็กซิโกก็ไม่ใช่ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe นะครับ แรงตกหมดแล้วครับ แล้วเจอกันครับ